สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์นะคะว่าติดโควิดแล้วแบบอาการเป็นยังไง หาเตียงยังไงอ่าอาการนี้เฉพาะอาการของแพรนะคะ แต่ละคนน่าจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนบางคนอาจจะไม่มีโรคประจำตัว อย่างแพรเนี้ยจะเป็นภูมิแพ้อากาศฝุ่น แล้วก็เป็นกระเพาะเป็นลำไส้อักเสบก็เป็นกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยอ่าพอเราติดโควิดปุ๊บอาการตอนแรกก่อนรู้สึกก็คือแผลชอบนอนแอร์เย็นแล้วแอร์มันเป่า ตื่นมาเราก็แบบคันคอคอแห้งๆเราก็เลยกินน้ำเราก็คิดว่าแบบมันก็ปกติเพราะก่อนหน้านั้นก็เป็นที่แบบนอนแอร์เย็นแล้วคอมันแห้งเราก็ต้องกินน้ำแล้วมันจะหาย แต่อันเนี้ยปกติมันจะหายภายในวันเพราะว่าแผลเพิ่งไปตัดต่อมทอนซิลมาเมื่อเมษาปีที่แล้วอืมแต่อันเนี้ยวันที่สองมาก็แบบยังไม่หาย แล้วก็วันที่สามเริ่มแบบเป็นเยอะขึ้นอะเป็นเหมือนตอนทอนซิลอักเสบเลย เราก็เลยตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลพระรามเก้า หมอประจำตัวเขากลับไปก่อน ก็เลยหาหมออีกคนนึง แต่ว่าเขามีประวัติเนี่ยค่ะ ก็ที่โรงพยาบาลเดียวกันว่าแพ้ตัดทอนซิลที่โรงพยาบาลพระรามเก้า <coughs> เขาก็ดูก่อนดูคอ หมอก็บอกว่าแผลผ่าตัดโอเค นี่ไม่มีปัญหาอะไร แล้วหมอก็เข้าไปดูในผนังลำคออะไรสักอย่างหนึ่ง everything jingle bell ว่าโอเค มันมีเมือกเกาะนะ มันเลยทำให้ระคายคอ ทำให้แบบเราไม่สบายคอ แล้วหมอก็ดูจมูกต่อ เพราะว่าที่มันเป็นจริงๆแบบที่แบบมันเรื้อรังและหนักๆของแพรคือจมูก โพรงจมูกแพรมันแบบมันมันไม่ปกติ หมอบอกว่าปกติจมูกคนจะแบบเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่ของแพรเป็นแบบอย่างนี้ เขาก็เลยต้องจี้ อ่า แล้วพอจี้แล้วแบบ something ที่มันจะแบบ คือ คือมันยังไม่หายดี คือถ้าสมมติว่ามีเชื้อโรคหรืออะไรแบบเข้าไปเกาะหรือเข้าไปข้างในร่างกายเงี้ย คือแบบมันจะรับรู้ได้แล้วมันก็จะเริ่มแดง คือแพรต้องพ่นยาตลอด ซึ่งคือยาตัวนี้ นาโซนิก ซึ่งไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหมนะ แต่ว่านั่นแหละ ตัวนี้ที่แพรต้องพ่นทุกวันก่อนนอน อ่า ตอนเมื่อก่อน แล้วพอหาหมอเสร็จปุ๊บ หมอก็เลยบอกว่าเหมือนโดสยาไม่พอแล้วตอนนี้ เพราะว่าจมูกอะเริ่มแดง มันจะกำลังกำเริบอีกครั้งหนึ่ง คุณหมอก็เลยให้พ่นตอนเช้าเพิ่ม เป็นวันละสองรอบจากวันละหนึ่งรอบ <coughs> ทีนี้เราก็เลยนั่งถามหมอก็บอกว่าแบบพออากาศมันเปลี่ยนด้วยอะไรเงี้ย มันเลยทำให้แบบมันกำเริบ เราก็ต้องกันมันไว้ก่อนอะไรเงี้ย ก็คืออันเนี้ยคุณหมอพงศธรที่โรงพยาบาลพระรามเก้าที่เป็นหมอประจำตัวแพรบอกว่า แบบเราต้องทำชีวิตให้มีความสุขทำชีวิตให้แบบดีอะไรอย่างเงี้ยจมูกเราถึงจะหายไวแล้วก็แบบกินวิตามินกินซิงค์กินวิตามินบีอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยเออหมอก็แนะนำมาก็ชีวิตก็ดีขึ้นแบบมาตลอดแบบไม่ไม่ไม่เคยเจ็บคอไม่เคยเจ็บทอนซิลอีกเลยมาเกือบปีแล้วเนี่ยตั้งแต่เมษาปีที่แล้วจนถึงตอนเนี้ยจนถึงก่อนที่จะเป็นโควิดนะอ่าพอครั้งนี้ปุ๊บใช่ปะมันเป็นหนักหมอก็เลยให้เพิ่มยาแล้วก็โอเคฉีดพ่นยา แล้วก่อนกลับเราก็ถามหมอว่าหมอคะแล้วหนูจะเป็นโควิดไหมเออหมอก็เลยบอกว่าตอนนี้ยังแต่ว่าถ้ากลับไปแล้วมีอาการแบบปวดเมื่อยตามตัวเนี่ยก็ไม่แน่เราก็แบบอ่ะโอเคตอนนี้ยังแต่ถ้าเมื่อยก็ไม่แน่แต่คือประจำเดือนแพรกำลังจะมาอ่ะในแอปมันบอกว่าอีกก็คือประมาณช่วงนั้นแหละมันจะมาเราก็เลยแบบไม่รู้ว่าเราอะเหนื่อยเพราะว่าอะไรอ่ะพอกลับห้องไปปุ๊บแล้วก็กินยาพาราดักไว้เพราะว่าแบบเริ่มปวดหัว แล้วก็พ่นยาอะไรไป ก็วันนั้นมึนมากมึนเหมือนแบบถ้าเคยดมดมยาสลบแบบที่ต้องเข้าไปผ่าตัดอะไรเงี้ยแล้วแบบออกมาใช่ปะมันมึนๆเวียนๆแบบลอยๆอย่างนั้นเลยแบบ ปวดหัวเออ นั่นแหละแล้วทีนี้ ก็คืออาการมันก็ก็หนักอยู่แล้วเสียงก็แบบแหบๆหายๆแห้งๆก็คือกินน้ำแบบ หนึ่งจุดห้า ลิตรไปคืนนั้นอะหลังกลับมาจากโรงพยาบาลไปประมาณสามขวดได้แล้วพอนอนตื่นเช้ามาคือเสียงแบบเสียงกระเทยเลยเสียงแบบหายมากเสียงแบบไม่ไหวแล้วอะเราก็เลยตรวจ เอ ที เค อะต้องเล่าก่อนว่าก่อนหน้านั้นอะแพรตรวจ เอ ที เค ทุกวันเพราะแพรมีไปเที่ยวไปแบบไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็แบบ เอ ที เค ก่อนเข้าร้าน มี เอ ที เค อยู่บ้าน มีแบบก็คือสรุปคือแบบแพร เอ ที เค ทุกวัน อ่ะแล้วยิ่งพอมีอาการใช่ปะเขาบอกว่า โอไมครอนมันจะเจอในน้ำลายมากกว่าจมูก เราก็เลยตรวจทั้งสองอย่างเลยทั้งจมูกทั้งน้ำลาย อ่ะแล้วพอแพรไปหาหมอที่โรงพยาบาลพระรามเก้าวันที่สิบห้า พอวันที่สิบหกตื่นขึ้นมาอาการแบบหนักแล้ว เราแบบ ตาร้อนหัวร้อนไปหมดใช่ปะเราก็เลย นั่นแหละลุกขึ้นมาตรวจ เอ ที เค อีกรอบหนึ่งทั้งจมูกและก็น้ำลายทีเนี้ยจมูกขึ้นสองขีดแบบจางเราก็คิดว่าโอเคไม่รอดและน้ำลายขึ้นขีดเดียวโอเคเราก็ทิ้งมันไว้แล้วเราก็โทรหาโรงพยาบาลตอนแรกโทรหาโรงพยาบาลพระรามเก้าค่าตรวจ สามพันสองร้อย ถามว่ามี hospitel ที่โคไหมเขาบอกว่าไม่มีต้องหาเองแล้วก็จำนวนรอเตียงตอนนี้สามสิบคิวเราก็เลยโอเคงั้นเอาไว้ก่อน พอเราอยากได้โรงพยาบาลที่ co-hospitel เพราะเราขี้เกียจไปหาห้องเอง ทีนี้ก็เลยโทรถามโรงพยาบาลพญาไทสอง โรงพยาบาลพญาไทสองมี hospitel รับรองที่แบบเขา co ไว้ เราก็เลยโอเคจะไปตรงนั้น ทีนี้ก็ถามว่าแล้วโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งล่ะ แบบมีไหม เขาเลยบอกว่าตอนนี้โรงพยาบาลพญาไทหนึ่ง ปิดรับตรวจโควิด เราก็เลยโอเคงั้นขับรถไปโรงพยาบาลพญาไทสองเลย แล้วเขาบอกว่าตรวจโควิดให้ไปก่อนสี่โมงเย็น ซึ่งตอนนั้นประมาณบ่ายสองครึ่ง เราก็เลยรีบออกไป โชคดีที่โรงพยาบาลไม่ได้ไกลบ้านมาก ก็เลยขับรถไปถึงนั่นประมาณบ่ายสามนิดๆ ก็ตรวจเสร็จอะไรก็ประมาณสามโมงสี่โมงอะไรประมาณเนี้ยทันเวลาพอดี เขาบอกว่ารอผล ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ของโรงพยาบาลพระรามพระรามเก้ารอผล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สามพันสองร้อย พญาไท สองพันห้าร้อย รอผล ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ทีนี้ กลับมาไอ้ที่ตรวจอะมันยังวางอยู่บนโต๊ะ ก็คืออันที่เป็นจมูกที่ตอนแรกมันสองขีดจางใช่ปะกลับมาเป็นสองขีดเข้ม ส่วนที่เป็นน้ำลายตอนแรกที่เป็นขีดเดียว ตอนนี้มันขึ้นเป็นสองขีดจาง อ่ะคนโทรมาแป๊บนึง เติมปากแบบ อ่า ก็คือน้ำลายใช่ปะขึ้นเป็นสองขีดจาง เราก็คิดว่าโอเค ตุยละยังไงก็คือไม่รอด วันนั้นก็เราที่นี้ก็เลยไปนั่ง search ใน Twitter ว่าแบบเออคนตรวจพญาไทสองเป็นอะไรยังไงบ้าง เออ ก็เลยเจอคนรีวิวว่า เออ แบบพญาไทสองมีแอปนะ ให้แบบไว้ดูผลไว้ก็คือที่พญาไทสองเขาจะส่งเอ่อเอกสารการตรวจโควิดเป็นอีเมลนะคะ ตอนที่ไปโรงพยาบาลเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลแล้วก็เช็คดูว่าอีเมลถูกต้องไหม อ่า ทีนี้ก็ ก็รอ อ๋อ เราอ่ะก็เลยไปโหลดแอปมา อ่า โหลดแอปมาเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบสมัครกรอกลิงก์นู่นนี่นั่น เราก็แบบนั่งรอครบชั่วโมงหนึ่งปุ๊บ เราก็เข้าไปดูผลว่าแบบเฮ้ยออกหรือยังอะไรเนี่ยเผื่อฟลุกออกไวคืนนั้นก็คือนั่งดูตั้งแต่เรากลับมาสี่โมงห้าโมงใช่ปะเราก็ดูตั้งแต่หกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มจนถึงเที่ยงคืนอย่างเงี้ยอ่าแล้วทีนี้ ก็ผลก็ยังไม่มาสักทีอืมเราก็แบบไปนั่งหาหาหาเขาเรียกว่า หารีวิวต่อแล้วก็มีคนรีวิวว่า อ๋อเพื่อนส่งมาว่าแบบในกลุ่มใน Facebook มันจะมีเป็นแบบกลุ่มหาเตียงกับหา hospitel ใช่ปะเราก็เลยเข้าไปในกลุ่มแล้วเราก็เห็นคนรีวิว hospitel แถวแถวที่ ที่เดียวกันกับที่พญาไทสองโคเลยว่าแบบเออเนี่ยมันแบบไม่โอเคนะเราก็เลยแบบอ่ะชิบหายแหละแล้วนี่แบบจะต้องไปแล้วทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองหา hospitel ที่อื่นดูเพื่อนก็ส่งมาก็ add ไลน์ add ไม่ได้ maximum add จากก็คือ add เต็ม add กันเต็มคนติดเยอะมากก็คือแบบ add ไม่ได้แล้วตอนนั้นคือแบบห้าทุ่มจนถึงประมาณตีหนึ่งตีสองอะที่แพรแบบนั่งหา hospitel แล้วแบบโทรไปก็แบบไม่มีคนรับเพราะมันดึกแล้วเนี่ยเขาจะแบบให้ติดต่อประมาณแบบแปดเก้าโมงจนถึงแบบสี่ห้าหกโมงเย็นเลยประมาณนี้ค่ะถ้าหาเตียง ทีนี้เราก็นั่งหาไปเรื่อยๆเราก็แบบนั่งส่งข้อมูลเอกสารในไลน์ไปให้แบบแต่ละที่ว่าแบบที่ไหนเขารับแล้วเขาก็จะบอกมาว่าให้ส่งบัตรประชาชนส่งผล เอ ที เค ส่งผล พี ซี อาร์ ส่งบัตรประกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบชื่อน้ำหนักส่วนสูงโรคประจำตัวยาที่ต้องกินประจำอาการเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะคร่าวๆเราก็ส่งส่งส่งไปแบบเผื่อเผื่อฟลุกได้สักที่หนึ่ง ทีนี้เราก็นั่งดูรีวิวอ่านไปเรื่อยๆ เขาก็บอกว่ามันจะมีโรงพยาบาลที่รับตรวจฟรีสำหรับคนที่ เอ ที เค สองขีด เราก็ไปเจอโรงพยาบาลปิยเวชเขาบอกว่าตรวจฟรีแล้วก็รับผลได้เร็ว แล้วมันอยู่ใกล้บ้าน เราก็เลยขับรถไปตอนเที่ยงคืน พร้อมกับ เอ ที เค อันใหม่ที่เราเอามาตรวจใหม่เพื่อจะเอาไปยื่นเพื่อจะตรวจฟรี อ่ะเพราะเขาเพราะมีคนรีวิวว่าเขาไปตรวจประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วเขาได้ผลตอนเก้าโมงเช้า ซึ่งเราคิดว่าน่าจะได้ก่อนของน่าจะได้ก่อนของพญาไทสองที่เราไปตรวจมาตอนเย็น อ่ะทีนี้พอไปถึงปุ๊บ เขาก็เลยบอกว่า ตรวจฟรีไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ Hospitel เอ่อ เจ็ดหกเจ็ดร้อยคิว เราก็คือช็อก แล้วก็ ขอบคุณค่ะ ก่อนกลับเราก็เลยถามว่าแล้วค่าตรวจเท่าไหร่คะ เพราะว่าแบบมันไวไง ก็อยากตรวจเขาก็เลยบอกสองพันห้า เราก็เลยแบบสองพันห้าบอกสองพันห้าห้าพันก็ห้าพันเลยนะ เราก็เลยแบบโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ก็เลยกลับบ้านมานั่งรอผล แล้วทีนี้พอกลับมาใช่ปะเราก็ไม่ย่อท้อเราก็หา hospitel หาเตียงอะไรต่อไป แล้วก็โทรหา hospitel บาง hospitel ก็บอกว่าให้เอาผลไปยื่นกับโรงพยาบาลที่เขา co ก่อนนะ ให้โรงพยาบาลส่งเรื่องมาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ตอนนี้ก็แบบเตียงเต็มนู่นนี่นั่น เราก็เลยแบบ ท้อแล้วอะเข้าใจคำว่าท้อปะแพรก็คือแบบเออช่างมันเถอะ มันไม่ดีอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีเตียง ก็ไปรักษาก็ได้ หรือถ้ามันไม่มีจริงๆก็ home isolation ก็ได้ประกงประกันอะไรก็คือแบบไม่เอาแล้ว คือแบบคิดในใจว่าแบบถ้าจะได้รักษาก็รักษา ถ้าไม่ได้รักษาก็ ก็ ก็จะตายหรือไม่ตายก็คือไม่รู้ตามเวรตามกรรมนะตอนนั้นคือคิดเลยว่าเป็นแบบตามเวรตามกรรมมันละกันเนาะ พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ แต่แบบความแบบ เป็นคนใจร้อนไง เราก็รู้แหละว่าเราติดแล้วก็อยากอยากได้ผลแล้วแล้วเราก็อยากรู้ว่าแบบมันจะต้อง step อะไรยังไงต่อไป หรือว่าเราจะ home isolation เลยดีอย่างเงี้ย เออ ก็แบบสุดท้ายก็แบบคิดมากจนแบบปวดหัวแล้วเราเราก็เลยนอน ตอนเช้ามาแพรก็เลย ตอนเช้าหรือว่าตอนคืนแหละแพรจำไม่ได้ แพรก็เลยทักโรงพยาบาลพญาไทสองไปในไลน์ว่า อืมแบบผลตรวจโควิดออกหรือยังคะตามให้หน่อย เขาก็เลยขอเลข เอ่อ ขอชื่อขอนู่นนี่นั่นอะไรไปใช่ปะเราก็เลยส่งไป แล้วเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแจ้งเจ้าหน้าที่ให้นะคะ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงโทรมาเลย แล้วก็บอกว่าโอเคค่ะ ผลนะ detect นะคะ เป็นโควิดค่ะ นี่ก็โอเคค่ะ แล้วตอนนั้นเสียงคือแบบ เสียงไม่มีแล้วเสียงแหบมากอะเสียงแบบ ค่ะ แบบเดี๋ยวเดี๋ยวใส่คลิปให้ดูอัดอัดเสียงไว้อยู่ ทีนี้เขาก็เลยแบบ เอ้ยเสียงน้องไม่ไหวแล้วนะนี่ก็อ๋อค่ะแบบเสียงหายอะไรเงี้ยแต่ก็กินน้ำไปเยอะอยู่เพราะว่าคอแห้งมาก แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าโอเคเนี่ยก็เดี๋ยวจะซักซักอาการก่อนนะแล้วก็จะแบบไปคุยกับแพทย์ว่าจะเอาเข้า hospitel หรือว่าแบบถ้าอาการหนักมากจะเอาเข้า admit ที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยแล้วก็อ๋อโอเคค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเขาจะโทรมา confirm เรื่องห้องอีกทีถ้าได้ห้องเราก็โอเคได้ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าถ้ามีอาการแบบอะไรนอกเหนือจากนี้ต้องการจะบอกต้องการจะแจ้งก็ให้โทรไปใหม่ แล้วทีนี้หลังจากวางสาย แพรก็สั่งข้าวมากินข้าวขาหมู เราก็คือคิดว่าถ้าเราไป hospitel อะมันยากต่อการสั่งใช่ปะเราก็เลยแบบจะกินของอร่อยก่อนกลับก่อนก่อนเข้าไปกักตัว ก็เลยสั่งข้าวขาหมูมากินก็ไม่รู้อยากกินอะไรอะก็แบบสั่งสั่งมาปรากฏกินข้าวเสร็จ เหมือน เหมือนอาหารแบบไม่ยอมลงไปในกระเพาะอะมันอยู่แบบส่วนบนอะบอกไม่ถูกอะคือแบบเหมือนมันไม่ยอมลงไปในลำไส้แบบมันไม่รับอะก็คือแบบอยากอาเจียนมากเราก็เลยไปล้วงคออ้วกก็คืออ้วกออกมาหมดเลยพูดแล้วน้ำตาจะไหลคือแบบน้ำหูน้ำตาน้ำมูกน้ำลายอะไรแบบสุดยอดมากทีนี้เราก็เลยโทรไปบอกพญาไทสองว่าเออเราอาเจียนนะอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็แบบคือแค่ยืนก็มึนแล้วอะอืม ก็ประมาณนั้นก็พอบ่ายโมงแพทก็เลยไปอาบน้ำสระผมรอโรงพยาบาลโทรมาเรื่อง hospitel กำลังอาบน้ำอยู่ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์แพทก็เลยออกไปดูว่าแบบใครโทรมา แล้วเราใช้ Who's Call อืม อ่านถูกปะเออนั่นแหละแล้วทีนี้ก็เลยดูแล้วก็เห็นเป็นโรงพยาบาลวิมุตคือตอนประมาณตีหนึ่งตีสองอะค่ะแพรอะ ไปนั่งหาใน Facebook แหละคำว่าอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละเออมันขึ้นขึ้นมาว่า ลงทะเบียนเตียงโรงพยาบาลวิมุตเราก็เลยไปลงทะเบียนไว้เขาก็จะขอรายละเอียดนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบบัตรประกันสุขภาพประกันชีวิตอะไรสักอย่างน่าจะประกันสุขภาพมั้งว่ามีประกันอะไรของอะไรวงเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็กรอกไปพอกรอกเสร็จปุ๊บเราก็โทรถามเขาว่า เออตอนนี้กี่คิวเขาก็บอกว่าสองสามร้อยคิวครับเราเลยถามว่าเรามีประกันมันจะทำให้ไวขึ้นไหมหาเตียงง่ายขึ้นไหมเขาก็บอกว่าตามคิวเลยครับเราก็เลยโอเคขอบคุณค่ะแล้วก็ตัดใจแล้วก็ อันนั้นแหละตามเวรตามกรรมได้ที่ไหนก็นอนที่นั่นจบ ทีนี้พอตอนเช้ามาก็มีก็มี hospitel แบบทักมาว่าแบบโอเคได้รับเอกสารแล้วนะเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปเราก็ถามก่อนตอนเช้าว่าแบบเออจะติดต่อมาตอนไหนนานไหมเขาเลยบอกภายในวันนี้แล้วก็อ่ะโอเคก็รอว่าอะไรจะติดต่อมาก่อนทีนี้พอไปรับสายวิมุตปุ๊บเขาก็โทรมาแจ้งว่าค่ะคุณธัญมัยโทรมาจากโรงพยาบาลวิมุตนะคะนี่ก็ค่ะเขาก็บอกว่าค่ะพอดีว่าแบบเรามีเตียงว่างเนี่ยแต่แบบจริงๆในกรุงเทพอะเตียงอะเต็มหมดเลยนะแต่ของเราอะเพิ่งว่างเลยแบบโชคดีมากๆอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอ๋อค่ะแล้วยังไงต่อคะเขาก็เลยบอกว่า เนี่ยก็เห็นว่ามีประกันใช่ไหมคะนี่ก็เลยบอกใช่ค่ะเขาก็เลยบอกว่าแต่ตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนกฎรักษาโควิดว่าแบบมันจะต้องมีหนึ่งในห้าอาการเออถึงจะแบบเคลมได้เลยแบบเคลมได้ชัวร์ๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยเขาไม่ชัวร์ว่าจะเคลมได้ไหม แล้วก็แต่ว่ามีเตียงให้แต่ว่าต้องวางมัดจำเงินไว้ ร้อยสิบเค เราก็แบบไอชิบหายกูจะเอาเงินมาจากไหนวะแต่คือถ้ามีเตียงมันก็ ก็โอเคแล้วก็เป็นโรงพยาบาลแต่เขาก็บอกก่อนว่าแต่ก่อนเขาจะรับเข้า admit อะเขาต้องปรึกษาคุณหมอก่อนนะว่าอาการของเราอะเข้าข่ายไหม เออซึ่งเราก็คุยไปเขาก็บอกว่าแต่น้องก็เหมือนจะไม่ไหวนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอ๋อค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็บอกไปว่าเราอะ คันคอมากแล้วจมูกเราอะมันตันมันหายใจไม่ออกแล้วก็มีมึนหัว แล้วก็มีอาเจียนมีร้อนตาแบบมีเพลียอะไรเงี้ยเหนื่อยง่ายอ่ะเพราะว่าตอนนั้นแบบแพ้แค่นั่งอยู่ในรถเฉยๆอ่ะก็คือแบบเพลียมากแบบจะหลับจะแบบ จะตุบอ่ะเอออะไรประมาณเนี้ยเราก็แบบบอกอาการไปแล้วเราก็บอกว่าเราอ่ะมีโรคประจำตัวคือภูมิแพ้อากาศภูมิแพ้ฝุ่นแล้วก็มีกรดไหลย้อนมีกระเพาะมีลำไส้แปรปรวนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็บอกไปเออทีนี้เขาก็เลย นี่ก็เลยบอกเขาไปว่าโอเคค่ะตอนเนี้ย ก็ตกลงถือว่าตกลงไป consult กับคุณหมอได้เลยถ้าคุณหมอรับก็เดี๋ยวแพรจะจ่ายมัดจำ
ซึ่งไม่มีเงินสด ฉันผู้แบบเป็นคนที่จะแบบไม่ยืมเงินใครเลยทำก็คือส่วนใหญ่ก็ไม่จำเป็นเออก็คือแบบจะไม่ยืมเงินใครเลย ครั้งนี้ก็เลยแบกหน้าไปยืมเงินพี่ลูกแก้วคนสวยนะคะกราบขอบคุณไว้ตรงนี้ เพราะว่าเงินแพรจะได้สิ้นเดือนนี้กับสิ้นเดือนหน้าอ่าคือเราแบบเอาไปลงทุนหมดแล้วอะไรประมาณนี้ ก็นั่นแหละก็พี่ลูกแก้วก็ตกลงให้มา ซึ่งเราก็บอกว่ายังไม่ต้องโอนขอให้
พนักงานที่ของโรงพยาบาลไป consult กับคุณหมอก่อนว่าคุณหมอจะรับเรา admit ไหมถ้ารับเราค่อยโอน ทีนี้เขาก็ตอบมาว่าโอเคคุณหมอรับแล้วเขาก็โทรมาบอกว่าคุณหมอก็ถามว่าแบบเคสนี้มีความกังวลตรงไหนทำแบบทำไมถึงจะต้องรับเข้าข่ายอะไรยังไงเขาก็บอกว่าเราหายใจติดขัดแล้วก็แบบเหนื่อยเพลียอะไรเงี้ยเออมันก็เข้าข่ายคุณหมอก็เลยรับไว้อ่าทีนี้เราก็เลยนั่นแหละเออก็ทำสัญญา
เช่าไอ้สัญญากู้ยืมอะไรกับพี่ลูกแก้วเรียบร้อย
แล้วก็โอนเงินให้โรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลก็บอกว่าขอเวลาเตรียมห้อง สองถึงสาม ชั่วโมงอืม ก็โอเคค่ะเตรียมห้องแล้วเขาก็ถามว่าจะให้ไปรับหรือว่าจะขับรถมาเองเราบอกเราขอขับรถมาเองเขาก็จะเตรียมที่จอดรถไปให้เราอืมเออก่อนออกไปก็บอกเขานี่ได้ออกตอนบ่ายสามครึ่งเพราะว่าจากคอนโดมาที่นี่มันไม่ไกลมากประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอ่ะก็มาถึงนี่ประมาณสี่โมงก่อนถึงแล้วก็ เอ่อโทรบอกเขาว่าเราจะถึงแล้วนะอ่ะพอขับรถเข้ามาถึงปุ๊บลานจอดรถก็ให้เทคนะก็คือแบบสแกนหน้าใช่ปะแล้วพอเข้ามาปุ๊บ ยามรปภก็คือแบบโบกไปที่จอดรถช่องของเราเลยคือแบบเขาก็จะแบบบอกกันว่าเลขทะเบียนนี้กำลังมานะแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเห็นแล้วเขาก็จะแบบโอเคเชิญไปที่ที่จอดของตัวเองแล้วเขาก็ให้นั่งรออยู่ในรถจนกว่าจะมีเจ้าหน้าที่ใส่ชุด พี พี อี มารับเขาก็มารับถึงหน้ารถแล้วก็ขนของอะไรเงี้ยขึ้นห้องเลย
เขามารับกูปะใช่แหละ พุ่งไปเลยครับ พุ่งลงไปเลยครับ
ก็ feel ห้องนะคะก็จะเป็น feel แบบ ก็ cozy minimal สไตล์แบบเหมือนอยู่คอนโดมากๆเดี๋ยวจะถ่าย room tour ให้ดูก็เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ให้แล้วก็ถ่ายตอนนี้ให้ดูตอนนี้ก็อาจจะรกหน่อยเพราะว่าอยู่ไปได้คืนหนึ่งแล้ว อันนี้คือประตูเข้าห้องนะคะ คือโต๊ะปกติที่มันจะต้องอยู่ในห้องที่มันจะต้องเอาไว้คาดเตียงอ่ะเขาจะเอาวางไว้หน้าห้องอ๋อเอาไว้วางข้าววางยาไว้ให้เราแล้วเวลาเขาวางเสร็จปุ๊บเขาก็จะโทรมาบอกว่ามีข้าวกับยาอยู่หน้าห้องนะคะ
พอเข้าห้องมาแล้วด้านซ้ายจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นบานเล็กแบบนี้ อ๋อ ฉันออกแรงมากไม่ได้เจ็บเข็ม คือเสื้อผ้าแบบไม่ได้เตรียมอะไรมาเยอะมาก เพราะว่าใส่ชุดโรงพยาบาล อันนี้ก็จะเป็น กาต้มน้ำแก้วหลอดชาใดๆ แล้วก็เป็นชั้นวาง เอาอันนี้เปิดได้ไหม เปิดได้ อ๋อมีทิชชู่ถุงขยะเต็มเลย โอเคเพิ่งเห็น วางรองเท้าไว้ตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ อันนี้ห้องอาบน้ำ มีผ้าขนหนูให้พร้อม มีผ้าเช็ดมือให้ด้วย มีอันนี้แชมพู conditioner แล้วก็มีเจล shower แล้วก็มีแปรงสีฟัน มี cotton bud มีแป้งโคโดโมะมีแก้วให้นะคะ ส่วนอันนี้แพรเอามาเอง จริงๆเขาก็มีให้แต่ว่าเราเอามา อันนี้ของที่แพรเอามาทั้งหมดเลย ประมาณนี้ ห้องต่อก็จะเป็นโซฟานะคะ อันนี้ยังไม่ได้นั่งเลย แล้วก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ มีทีวีที่ยังไม่เคยเปิดเลย ก็เป็นเตียงปรับไฟฟ้านะคะ มีผ้าห่มให้หนึ่งผืน มีหมอนให้หนึ่งใบนะคะ แล้วก็เป็น ตู้เก็บของซึ่งไม่เคยเปิดเลยเหมือนกัน อ่าเราเปิดให้ดูเลยแล้วกันอ่ะเจ็บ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 ต้องหมุนยังไงอ่ะ อ่ะหมุนได้ละ อ่ะอ่ะมันล็อกรอ อ่ะประมาณนี้ เอาไว้เก็บของ แล้วก็ตู้ด้านล่าง แล้วก็โทรศัพท์นะคะ เขาจะเอาไว้โทรมาบอกเราว่า ก็มีโต๊ะกลมๆอันนี้วางโอ้วางเมนูข้าวนะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะอันนี้ไว้วางน้ำกับ ที่วัดความดัน วัดออกซิเจน แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรที่ตรวจวัดไข้ อืม แล้วก็มีทิชชู่ แล้วก็มีน้ำแพ็ค น้ำแพ็คเขาบอกว่าขอได้ตลอด แล้วก็เป็นผ้านแบบเลื่อนขึ้นอย่างนี้ นี่คือวิวห้อง เขาแพ้เป็นห้องมุม แล้วก็มีอ่างล้างจานตรงนี้ แล้วก็ตู้เย็น ตู้ขนาดใหญ่ที่เป็นบานเดี่ยว นี่คือห้องโดยรวม ก็พอถึงห้องนะคะ เขาก็ มาตรวจเอ่อมาเอ็กซเรย์อ่ะ ก็มาเอ็กซเรย์
ปอดใช่ไหมคะ เขาก็เอาเครื่องมาเอ็กซเรย์ที่ห้องเลย ตอนแรกเราก็คิดว่าแบบเราต้องไปเอ็กซเรย์ที่ไหนอะไรเงี้ย ไม่ เขามีเครื่องมา แล้วก็ให้ยืนอยู่ตรงหน้ากำแพง แล้วก็แบบกอดแผ่นหนึ่งไว้อะไรเงี้ย แล้วก็มัดผมขึ้นแล้วก็เอ็กซเรย์ พอเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บเขาก็จะมาตรวจเลือด มาเจาะเลือดเรา เอาไปตรวจ เสร็จปุ๊บก็มีพยาบาลมาแนะนำว่าจะต้องอะไรยังไง จะต้องเอ่อวัดใช้ที่วัดไข้ยังไง วัดตรงจักแร้นะคะ อะไรอย่างงี้ ใช้ เอ่อที่วัดออกซิเจนยังไง ต้องเขียนค่าไหนตรงไหน แล้วก็เอ่อวัดความดันอะไรยังไงประมาณนี้ อ่ะ แล้วเขาก็จะมีกระดาษให้เรากรอกนะคะ อ่า แล้วก็ส่งให้พยาบาลดู ก็แอดไลน์พยาบาลวอร์ดชั้น สิบสอง นี้ไว้ อ่า ประมาณนี้ แล้วทีนี้สักพักหนึ่งคุณหมอก็จะโทรมา ก็คือโทรศัพท์เครื่องนี้ จะสำคัญมาก เพราะว่าเขาจะโทรมาทุกๆแบบเกือบหนึ่งชั่วโมงอะ คือวันหนึ่งประมาณสิบครั้งได้ จะมีพยาบาล มีคุณหมอโทรมาน่าจะประมาณเช้าเย็นมั้ง ส่วนพยาบาลนี่ก็จะโทรมาตลอด แบบมีอาหารมียา เดี๋ยวจะเข้ามาวัดความดันอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีพยาบาลอะมาเคาะประตูเข้ามาเรื่อยๆประมาณนี้ แล้วทีนี้ครั้งแรกที่คุณหมอโทรมา คุณหมอก็ถามว่าอาการเป็นยังไง เราก็บอกอาการให้คุณหมอฟัง คุณหมอก็ ถามว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้าง
เราก็บอกว่าเราเป็นภูมิแพ้ อืมเราก็ต้องพ่นยา เราก็บอกชื่อยาคุณหมอไป แล้วก็ส่งยาให้พยาบาลดูว่าเราอะต้องพ่นยาตัวไหนอะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้หมอก็ถาม
ว่าได้กินข้าวไหม กินข้าวได้หรือเปล่า เราก็บอกว่าเมื่อเช้านี้เรากินแล้ว แต่ว่าเราอ้วกออก เพราะว่าแบบมันไม่รับ หมอก็เลยโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวจะให้น้ำเกลือ เพราะว่าเรากินข้าวไม่ได้ นี่ก็เลยบอกโอเคค่ะ แบบขอเป็นอาหารอ่อนแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย เออ น่าจะรับง่ายมากกว่า หมอก็เลยโอเค งั้นให้กินอาหารอ่อนก่อน งดของมันของทอดประมาณนี้นะคะ
แล้วก็คือเพราะว่าจริงๆอะคือเป็นโควิดมันไม่ต้องให้น้ำเกลือไง แต่ว่าอันเนี้ยเขารักษาตามอาการ ซึ่งของแพรมันเป็นแบบโรคประจำตัวมันเยอะ พอมันเป็นโควิดปุ๊บคือแบบแต่ละอย่างมันแบบค่อยๆผุดออกมา จากที่สมมติว่าเมื่อก่อนถ้าถ้าเราเป็นทอนซิลอักเสบใช่ป่ะ เราแค่คันคออย่างเดียวเนี่ยเออแต่พอมันเป็นโควิดปุ๊บคันคอ คัดจมูก คลื่นไส้คือแบบเป็นทุกอย่างอะเออเหลือเลือดจางอะที่แบบโอเคดีที่ตอนตอนครั้งนี้ค่าเลือดไม่เป็นไร เพราะว่าครั้งที่เราตอนที่ไปตัดทอนซิลก็คือเม็ดเลือดขาวมันสูงแล้วแบบหนาวสั่นอะไรเงี้ยแบบเสี่ยงแบบติดเชื้ออะไรประมาณเนี้ยเขาก็แบบฉีดยาให้อ่าแล้วทีนี้ก็ เขาก็จะมีทักมาบอกว่าต้องเช็คค่านู่นนี่นั่นส่งให้พยาบาลตอนกี่โมงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ได้ยาพ่นคอมาด้วยทุกสี่ชั่วโมง อ่า แล้วก็ ยาหลักๆที่แพรกินก็คือยาแก้แพ้ ยาลดน้ำมูก ยาลดกรดอะไรประมาณนี้ ก็คือตามอาการที่แพรเป็นเลย
แล้วก็ จะพูดอะไรอีกอะก็คือยาแต่ละตัวคือแบบเหมือนเหมือนมากแค่ยืนคือก็จะล้มแล้ว แล้วก็ เออเหนื่อยเพลียง่ายประมาณนี้ แต่ว่าตอนแรกก็คิดว่าแบบมาคนเดียวสิบวันก็จิ๊บๆแหละ โอ้โห พอเมื่อวานนี้เข้ามาแค่ชั่วโมงแรกคือเหงาเหงามาก อืม อ๋อ
ทีนี้พูดถึงการเรื่องเรื่องการหาเตียง ก็คือหาเตียงอะหาตรงจาก hospitel ได้ ถ้าเขามีเตียงว่างเขาก็จะรับเรา แต่ละที่เขาจะบอกว่าแบบต้องส่งเอกสารอะไรให้บ้าง แล้วเหมือนแบบเราต้องถามวันต่อวัน เพราะว่ามันจะมีคนเข้าออกเรื่อยๆ พอคนนี้ออกปุ๊บคนนี้เข้าต่ออะไรเงี้ย เออ คือเราต้องแบบหา contact ไว้เยอะ แล้วก็แบบถามเขาอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า ซึ่งอย่างโรงพยาบาลก็ก็ยากอยู่ถ้าจะ admit เพราะว่ามันจะต้องแบบ มีอาการระดับหนึ่งที่คุณหมอพิจารณาแล้วว่าแบบสมควรรับเข้ามาไม่ใช่แบบอยู่ดีๆรับเลย ถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆรับเลยอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งแต่ว่าถ้าคนไข้ตกลงว่าจะจ่ายเองเนี่ยอืมก็ก็น่าจะได้แต่ก็ต้องวางเงินมัดจำเหมือนกัน เพราะว่าโรงพยาบาลก็ไม่ชัวร์ว่าเราสามารถจ่ายได้จริงๆไหมอะไรแพรมัดจำไปร้อยสิบเคใช่ไหม
ก็คือเราต้องมารอลุ้นเอาว่าตอนวันที่เราออกอะแล้วเราเคลมประกันอะประกันเขาจ่ายให้ไหมอ่าถ้าประกันเขาจ่ายให้โรงพยาบาลก็จะคืนค่ามัดจำตรงนี้ของเรามา แต่ถ้าประกันไม่จ่ายให้เราก็ต้องจ่ายเอง ซึ่งแพรถามกับพี่ที่เป็น supervisor ที่รับแพรเข้ามาว่า แล้วถ้าสมมติว่าถ้าเขาไม่จ่ายแล้วเราต้องจ่ายเอง ค่ารักษาของแพรประมาณที่เท่าไหร่ เขาบอกว่า สิบ วันอะคนที่เป็นกลุ่มสีเขียวที่ดูแลตัวเองได้ที่ไม่ได้มีอาการหนักอาการแทรกซ้อนอะไรมากมาย ก็ประมาณ ร้อยห้าสิบเค ซึ่งก็ประมาณเพิ่มอีกประมาณ สี่สิบเค นะคะ ก็คือหมดตัว แต่ก็คือแบบจริงๆมันก็นอน hospitel ได้ แต่คือแบบรู้สึกว่าตัวเองก็อาการเยอะแล้วก็ เออก็ก็ใกล้ชิดหมอมันก็ดี เออ ก็ไม่เป็นไรก็ยอมจ่ายก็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 ไม่ควรเป็นก็ดีกว่าเนอะอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ
มาแชร์ว่ามันยังไง อ่า แล้วก็แบบมีเพื่อนใน ไอ จี เนี่ยก็เพิ่งติด ก็นั่นแหละ ก็คือจะมาแชร์ว่าการหา hospitel ก็คือแบบตามกลุ่มก็แชร์ได้นะ ก็แบบไปหา ก็แบบไปบอกว่าเราอะอยู่แถวไหน เราต้องการโรงพยาบาลแบบ เราต้องการ hospitel อยู่ละแวกไหนอะไรเงี้ย ก็แบบมีคนแบบให้เบอร์ช่วยแบบ ตลอดอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมี เดี๋ยวจะแปะพวก ไอ ดี ให้ละกัน มีเพื่อนส่งมา เออ ก็ แอดไปถามดู search หาแล้วก็โทรถามได้ อืม แต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้าให้แนะนำก็คือไปตรวจโรงพยาบาลที่มีโค hospitel ก็ดี มันจะได้ง่าย อืม เพราะว่าได้เตียงก็ถือว่าโชคดีแล้ว
แต่ว่าถ้าอยากหา hospitel ให้ถูกใจก็อาจจะยากขึ้นมาหน่อย ถ้าใครเรื่องมากกว่านี้ก็ก็อาจจะหาเตียงยากนิดนึงแต่ว่าของแพรไปเจอคนในทวิตเตอร์มาเขาโชคดีมากเลยนะเขาแบบ เหมือนกรอกฟอร์มเดียวกับแพรเลยของที่นี่ ไม่กี่ชั่วโมงเขาก็โทรมา แล้วก็ให้มาตรวจ แล้วก็ รอผลหนึ่งชั่วโมง ก็คือเขาตรวจ พี ซี อาร์ สี่พันเก้าร้อย ของที่นี่ เขาบอกรอผลสี่ชั่วโมง แต่ชั่วโมงนึงเขาก็รู้ผลแล้ว แล้วโรงพยาบาลก็โทรมาถามเรื่องประกันอะไร พอมีปุ๊บเขาก็แบบให้เข้าโรงพยาบาลได้เลย ไม่ต้องมัดจำด้วย แต่นั้นมันเป็นก่อนวันที่สิบห้า เพราะว่าหลังจากวันที่สิบห้ามันเหมือนเปลี่ยนกฎเขาก็เลยน่าจะต้องเก็บมัดจำก่อนอะไรประมาณนี้ อืม ก็ตอนนี้คิดออกเท่านี้ ถ้ามีอะไรที่คิดออกอีกเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ